เซอร์ไพรส์ตอนนี้ไอรีนอยู่ที่สนามบินอินทิราคานธีค่ะทุกคน อยู่ที่นิวเดลีนะคะ คืนนี้ flight เที่ยงคืนนะคะ ไอรีนจะต้องเดินทางนะคะ บินกลับเมืองไทยค่ะ แล้วเจอกันที่เมืองไทยนะคะ
ไอรีนจะถึงไทยพรุ่งนี้เช้านะคะ ประมาณ 5:30นะคะทุกคน แล้วเจอกันในการกักตัว 10 วันที่กรุงเทพค่ะ เที่ยวบินเที่ยวนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารเลยนะคะ โล่งมากๆเลยค่ะ นับคนได้เลยนะคะ
อาหารของเรามาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นหน้าตาอาหารบนเครื่องนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งของหวานนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มเบาๆค่ะ น่าจะเป็นปลาดอรี่ราดซอสนะคะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะ
ตอนนี้ไอรินก็ถึงห้องพักแล้วนะคะทุกคน ถึงโรงแรมที่กักตัวแล้วนะคะ 10 วันนะคะที่ไอรินจะต้องอยู่ห้องพักแห่งนี้ค่ะ
นี่เป็นหน้าตาอาหารมื้อแรกของ วันที่ไอรินเข้ากักตัววันแรกนะคะ เพื่อนๆ เป็นอาหารมื้อเช้านะคะ แต่ว่าไอรินเพิ่งตื่นมากินตอน บ่ายนะคะ ตอนนี้ก็แข็งหมดแล้วค่ะ ยังไม่เห็นเขาเอาอาหารช่วงบ่ายมาให้เลยนะคะ นี่เป็นของช่วงเช้านะคะ ข้าวผัดอเมริกันนะคะ ไม่รู้จะทานลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อคืน ตอนนั่งเครื่องมายัง ไม่ได้นอนเลยนะคะ จนถึงเมืองไทยเลยค่ะ พอมาถึงโรงแรมปุ๊บนะคะ ก็หมดสภาพค่ะเพื่อนๆ ก็เลย กินยานอนนะคะ เพิ่งตื่นมาตอนบ่ายโมงกว่าๆค่ะ แล้วก็ จะมานั่งทานข้าว มื้อแรกที่เมืองไทยวันนี้ค่ะ แต่ข้าวมันแข็งมันเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้จะทานได้กี่คำนะคะ โอเค เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ สภาพหน้าตาตอนนี้ ดูไม่ได้เลยค่ะ